สวัสดีครับ ผมปราณเวทครับ เราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ทางช่องโหราสาระ style ปราณเวทครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ ก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีกันย์ หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบเจ็ด ตุลาคม เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจร ซ้ายมือเป็นภาพดาวจรณวันที่หนึ่ง ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกสี่ ในเดือนนี้จะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆสี่ดวงครับ ได้แก่ เลขสี่ ดาวพุธ ดาวพุธจะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สิบเอ็ด และย้ายต่อจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ ยี่สิบเก้า เลขหก ดาวศุกร์ครับ ย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สิบสอง แล้วก็เลขหนึ่ง ดาวอาทิตย์ ย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในในวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับ เวลา ตีสาม สามสิบเก้านาที สามสิบหก วินาที ตามปฏิทินสุริยญาติของอาจารย์ทองเจืออ่างแก้ว นะครับ ซึ่งเป็นคืนวันอังคารนะครับนะเป็นคืนวันอังคารทำไมต้องบอกรายละเอียด มากขนาดนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าดาวอาทิตย์เมื่อย้ายเข้าสู่ราศีเมษวันนั้นมีเป็นวันที่สำคัญครับ คือเป็นวันมหาสงกรานต์ นะครับ ถือว่าเป็นวันมหาสงกรานต์นะครับนะวันมหาสงกรานต์ปีนี้จึงเป็นวันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นคืนวันอังคาร นะเป็นคืนวันอังคาร ซึ่งในเรื่องของดวงสงกรานต์เดี๋ยวผมอาจจะมีพูดคุยนะครับในเรื่องดวงสงกรานต์อีกครั้งหนึ่งนะเป็นคลิปถัดไปนะครับ อาจจะทำเป็นช่วงสิ้นเดือนนะครับ เป็นช่วงสิ้นเดือนนะฮะ นะก็คอยติดตามชมแล้วกันนะครับ ต่อไปดาวอังคารครับเลขสามนะเลขสามดาวอังคารเนี่ยจะย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้ด้วยเช่นกันนะครับนะ การโคจรของดวงดาวเนี่ยนะครับผมได้จัดทำคลิปแยกไว้ต่างหากและเป็นคลิปดาวจรเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ นะครับซึ่งเป็นคลิปเชิงวิชาการนะสำหรับคลิปนั้นนะท่านใดที่สนใจนะครับอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะอยากทราบข้อมูลของดาวเพิ่มเติมและเป็นเชิงวิชาการก็แนะนำไปรับชมรับฟังในคลิปนั้นได้สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์เป็นหลักนะจะเน้นภาคการพยากรณ์เป็นหลักนะครับอ่ะเรามาดูกันเลยครับเรื่องการงานนะครับของชาวราศีกันในเดือนเมษายนนี้นะครับนะเดือนนี้ชาวราศีกันก็ยังคงมีเรื่องของภารกิจการงานที่ต้องทำต้องจัดการค่อนข้างมากนะหลายอย่างเหมือนเดิมนะครับนะไม่ว่าจะเป็นงานของตัวเองหรืองานของคนอื่นก็ตาม ซึ่งงานของคนอื่นนะครับที่ชาวราศีกันต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดทำในการทำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็มีแนวโน้มที่มากขึ้นนะมีแนวโน้มที่มากขึ้นนะครับนะ ซึ่งนะครับซึ่งทำให้ช่วงนี้นะครับนะในเดือนนี้ชาวราศีกันเองอาจจะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่นะโดยเฉพาะงานที่เราเข้าไปช่วยทำเนี่ยเป็นงานของเจ้านายด้วยนะผู้หลักผู้ใหญ่นะอาจจะไปช่วยที่ว่างานของคนอื่นเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์เป็นเรื่องงานของผู้หลักผู้ใหญ่ของเจ้านายของหัวหน้าก็ได้ครับมันก็เลยทำให้เราค่อนข้างจะต้องเหนื่อยมากขึ้นนะเก่งมากขึ้นเนาะนะอาจจะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่นะในงานที่เข้าไปช่วยทำนั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่อย่างไรก็ตามนะครับนะด้วยความรู้ความสามารถของชาวราศีกันเองนะครับก็สามารถที่จะจัดการนะจัดการแก้ไขปัญหาหรือว่าจัดการกับภารกิจการงานต่างๆให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับตามเป้าหมายตามแผนงานที่ได้วางเอาไว้นะครับก็ประสบความสำเร็จนั่นเองนะยุ่งหน่อยเหนื่อยหน่อยครับแต่ประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนทางด้านการเงินของชาวราศีกันในเดือนนี้นะครับภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆไม่ติดขัดไม่ขาดมือนะครับมีเกณฑ์มีโชคลาภด้วยแล้วก็มีเกณฑ์นะได้เงินก้อนใหญ่จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้ามนะหรือจากคู่ครองก็ได้ครับจากคู่ครองนะโดยเฉพาะในช่วง ครึ่งเดือนแรก ครึ่งเดือนแรกนะของเดือนเมษายนนะครับก็มีเกณฑ์มีโชคนะมีโชคมีลาภนะครับมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่นะแต่อย่างไรก็ตามพอได้เงินมาแล้วก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายนะครับก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายออกไปค่อนข้างมากด้วยเช่นกันนะพอได้มาก็ มีเกณฑ์ใช้จ่ายต่อเลยนะครับ นะ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับอ่าก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะถ้ามีการทำข้อตกลงข้อสัญญาใดๆที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับต้องพิจารณาตรวจสอบให้รอบคอบถี่ถ้วนนะครับเพราะว่าเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะเกิดข้อผิดพลาดมีปัญหาหรือไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ได้ครับเพราะนั้นช่วงนั้นต้องดูดีๆนะครับทำข้อตกลงข้อสัญญาอะไรหรือใครมาตกปากรับคำอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองอ่าต้องมีการใช้จ่ายแหละนะครับพวกนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับอาจมีข้อผิดพลาดได้นะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับส่วนท่านใดนะครับนะที่ยื่นเรื่องขอวงเงินขอสินเชื่อไว้นะครับในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ได้รับการอนุมัติสินเชื่อได้รับการอนุมัติวงเงินนะครับในช่วงนี้นะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะสำหรับชาวราศีกันในเดือนนี้นะครับมีสองเรื่องหลักๆนะนะครับหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ อุบัติเหตุและการเจ็บป่วยนะอุบัติเหตุกับการเจ็บป่วยเนี่ยยังคงมีอยู่นะครับสำหรับตัวชาวราศีกันเองและผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน นะทั้งตัวชาวราศีกันเองและผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะครับเขาก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังดูแลให้ดีนะครับดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ ส่วนเรื่องที่สองที่ต้องระมัดระวังก็คือ คำพูดคำจาการแสดงความคิดเห็นในเชิงลบอาจจะสร้างปัญหาสร้างความขัดแย้งนะกับคนรอบข้างได้ง่ายนะครับเพราะนั้นต้องระมัดระวังนิดหนึ่งในเรื่องการแสดงความคิดเห็นการพูดการจานะโดยเฉพาะเชิงลบนะโดยเฉพาะเชิงลบทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าในเดือนนี้นะครับในเดือนนี้นะ นะดาวพุธของเราเดินเร็วมากดาวพุธคือเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกันนะครับค่อนข้างจะเดินเร็วแถมเดินผ่านนะฮะ ราศีเมษนะเรือนอังคารนะเจอดาวมฤตยูนะเจออาทิตย์ด้วยนะครับแล้วคราวนี้ก็เจอราหูอีกในช่วงปลายเดือนอีกนะเพราะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องการพูดจาการแสดงความคิดเห็นเพราะ คนที่รับฟังนะครับอาจจะตีความหรือเข้าใจผิดได้ นะนะสรุปง่ายๆว่าเดือนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะ เกิดปัญหาได้เปิดเกิดปัญหาเกิดความขัดแย้งได้ง่ายกว่าปกติ ได้ง่ายกว่าทุกเดือนนั่นเองนะครับก็ระมัดระวังนิดนึงครับนะในเรื่องนี้นะนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนาะถ้าเกิดเราใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทปัญหาต่างๆพวกนี้ก็จะลดน้อยลงไปมากหรืออาจไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับ ส่วนโฉลกโชคลาภสำหรับชาวราศีกันในเดือนนี้นะครับนะ ก็วันที่ดีนะครับวันที่ดีได้แก่วันที่เจ็ดถึงสิบสอง เจ็ดถึงสิบสอง แล้วก็ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง สิบเก้าถึงยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก นะครับส่วนทิศที่ดีมีสองทิศครับคือทิศตะวันออกกับทิศตะวันออกเฉียงใต้สองทิศนะทิศตะวันออกกับตะวันออกเฉียงใต้บุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับก็ได้แก่ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่านี้อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาได้หมดเลยนะครับ รวมถึงคู่ครองด้วยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่าก็อาจจะ มักจะเป็นเพศตรงข้ามกับชาวราศีกันที่จะให้ ให้โชคลาภนะครับในช่วงนี้นะอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมงานครับนะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นคนที่ทำงานนะอาจจะเป็นคนต่างจังหวัดหรือคนต่างชาติก็ได้นะครับกลุ่มนี้ก็จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนทางด้านความรักนะครับความรักของชาวราศีกันในเดือนนี้ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับภาพรวมก็ถืออยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะทรงๆเรื่อยๆครับนะอาจจะมีเรื่องขัดอกขัดใจขัดแย้งกันบ้างนะครับงอนกันบ้างก็เป็นธรรมดานะพอหอมปากหอมคอนะครับหรือในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะอยู่ห่างกันหน่อยนึงนะอาจจะอยู่ห่างกันนะครับหรือรู้สึกว่าห่างเหินกันสักหน่อยนึงทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าต่างฝ่ายต่างทำงานต่างฝ่ายต่างมีโลกส่วนตัวสูงก็ได้ครับในช่วงเดือนนี้เพราะนั้นโดยภาพรวมก็ถือว่าปานกลางนะทรงๆนะครับ ส่วนคนโสดนะคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจครับคนถูกใจที่ว่านี้มักจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าหรือ ดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเรานะครับหรืออาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักคุ้นเคยกันมาก่อนนะครับเป็นเพื่อนเก่าหรือเป็นแฟนเก่าก็ได้นะนะอาจจะเป็นแฟนเก่ากลับมาคบหา กลับมาพูดคุยกันใหม่ก็ได้นะสำหรับเดือนนี้ครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ นี้เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ